สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในด้านความรักนะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนกันยายนนะ ประจำเดือนมีนาคมพศ 2568 นะคะ จะเป็นการดูดวงในเรื่องของความรักล้วนๆในเดือนนี้นะคะ ไม่มีเรื่องงานเรื่องของอะไรนะ สุขภาพการเงินมาเกี่ยวข้องเลยนะคะ หมอเปลี่ยนบ้างเนาะลูกดวงอาจจะเบื่อเนาะเลยมาดูในเทรนในการความรักอย่างเดียวเลยนะคะ ในเดือนนี้เนาะใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนกันยานะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ เป็นการดูดวงในเรื่องของคู่ครองนะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัว คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ และคนที่โสดสนิทเนาะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำอันดับแรกอธิษฐานจิตทำสมาธินะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนึกถึงความรักคนรักที่อยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะคะ หรือคนที่โสดก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะนะอธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยแล้วหมอขออนุญาตดึงดูดไพ่เข้ามาเลยนะคะ ขอจับไพ่เลยนะอ่ะขอให้คุณนะคะบุญสัมพันธ์กับไพ่ของหมอและดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้เท่านี้นะคะ ปรับทัศนคติในการดูดวงกับหมอนิดนึงเนาะเพราะไพ่ของหมอเป็นการเปิดสดนะคะ แล้วก็เป็นไพ่เล่าเรื่องเนาะอาจจะไม่ได้โฟกัสที่คุณคนเดียวอาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้อย่างที่หมอบอกในทุกคลิปค่ะเป็นการพลังงานดูดวงโดยรวมนะคะ เรามาดูกันเลยนะ คนที่มีคู่ครอบครัวเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะคะ อ่ะคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะ หมอต้องบอกว่าคู่ครองของเราหรือครอบครัวอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อสบายตัวหรือมีอารมณ์ความรู้สึกเหนื่อยง่ายนะคะ หรือว่าเจ็บป่วยง่าย เราก็ต้องดูแล support หรือวิ่งเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นก็ได้นะคะ ในช่วงนี้เดือนนี้นะคะ สิ่งที่หมอบอกแล้วรู้สึกว่าเรามีความเป็นห่วงในเรื่องของแฟน หรือบางคนบางกรณีแฟนอาจตั้งครรภ์อยู่ก็อาจจะมีผลกระทบอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าต้องพาไปหาหมอบ่อยๆ หรือตรวจสุขภาพร่างกายแบบถี่ถ้วนหรือตามที่แพทย์สั่งนิดนึงถ้าเกิดใครที่จะมีน้อง หรือว่ามีบุตรยากค่ะ อาจจะต้องพึ่งในด้านของเทคโนโลยีนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องดูแลตัวเอง ลดความเครียดความกังวลลง หรือบางคนบางกรณีนะคะ สามีหรือว่าภรรยาอาจจะทำผิดหลงผิดนะคะ หรือว่าไปด้านตัวบทกฎหมายนะคะทำอะไรที่แบบ ผิดกฎหมายค่ะ อาจจะต้องโทษจำคุกหรือว่าจองจำลักษณะประมาณนี้ก็อาจจะต้องมีเกณฑ์แต่ภรรยาสามีก็ยังมีความรักที่ดีนะคะ ยังพาบุตรพาอะไรไปเยี่ยมเยียนนะ สิ่งที่หมอบอกหรือบางทีเข้ามาโดยจังหวะที่แบบว่าไปรับเป็นแพะรับบาปเขาก็ได้นะคะ หรือว่ามีการเชื่อมโยงกับคดีความเกิดขึ้นนะ สิ่งที่หมอบอกอาจจะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แต่ก็เป็นความรักที่คุณรู้สึกว่ายังต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันต้องอยู่ต่อไปนะวันนี้นะคะ คนที่อยู่ก็ต้องดูแลกันไปนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะให้ไพ่เล่าเรื่องประมาณนี้ถ้าใช่ไม่ใช่อย่างไรไม่เป็นไรหรือว่ามีส่วนที่หมอบอกนะคะ ก็เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป แล้วก็ให้มีพลังงานที่เยียวยาตัวเองนะคะ ปรับ ความทุกข์ใจที่ตัวเราเองก่อนทุกอย่างมันเริ่มต้นที่เรานะคะมีสติสัมปชัญญะนิดนึงเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะเที่ยวบ่อยนะคะหรือตามเทรนเพื่อนนะคะหรือเขามีสถานที่ที่นัดเจอกันกับเพื่อนเนี่ยคุณอาจจะไปเจอ ดิวไปเจอกับแฟนเก่าอดีตแฟนเก่าหรืออดีตแฟนเก่าของเราพาแฟนใหม่มาก็ได้ลักษณะประมาณนี้เรารู้สึกว่าอาจจะก่อยไม่ค่อยมีความสุขหรือไม่สนุกสนานหรือไม่เฮฮาเท่าที่ควรรู้สึกว่าอาจจะมีมุมมองที่แบบนิ่งเงียบนะคะหรือโฟกัสในสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะเรารู้สึกว่าอาจจะร่วมยินดีหรือแสดงความดีใจแต่ในใจลึกๆก็อาจจะมีความเสียใจอยู่ค่ะเพราะบางทีอยู่ด้วยกันแล้วไม่ดูแลไม่เห็นค่ากันพอวันหนึ่งเขาไปจากเราหรือไปเจอคนใหม่แล้วอาจจะรู้สึกว่าเกิดการเสียดายขึ้นมาหรือตัวเขาเสียดายเราก็ได้นะคะไพ่มันจะสลับสับเปลี่ยนกันได้อาจจะมีเกณฑ์ที่มาดิวมาเจอกันหรือไปในสายงานที่ไปเที่ยวไปปาร์ตี้แล้วเจอแฟนเก่าอะค่ะพาแฟนใหม่มาหรือตัวเราพาแฟนใหม่ไปเจอลักษณะประมาณนี้จังหวะแบบสตันก็ได้สิ่งที่หมอบอกแต่ความรู้สึกเกิดการเสียดายยังคิดถึงนะคะหรือยังรู้สึกเป็นห่วงกันอยู่แต่ทำอะไรไม่ได้ก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะอาจจะเลือกปิดหูปิดตาข้างนึงค่ะแต่อาจจะมีการทักทายยิ้มแบบยิ้มแย่ๆไม่ได้เจตนายิ้มก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกหรือเขาอาจจะมีอารมณ์หึงหวงเราหรือแอบไปดักเราเจอเราข้างนอกเพื่อจะคุยกับเราในเรื่องนี้ก็ได้นะคะการที่เรามีแฟนใหม่หรืออะไรเงี้ยว่าทำไมลืมกันง่ายอะไรอย่างงู้นนี่นั่นนะคะอาจจะแบบ อยากให้เราสนใจเขาอะค่ะประมาณนั้นเนาะสิ่งที่หมอบอกให้เม้นรับพลังงานด้านที่ดีไปแต่ความรู้สึกลึกๆในใจเราก็ยังอาจจะรู้สึกยังคิดถึงยังรักกันทั้งคู่ก็ได้นะคะแต่เพียงแต่เรารู้สึกว่ามันไปด้วยกันไม่ได้หรือมันไม่ใช่ก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะแต่ไม่เป็นไรเก็บแต่ความรู้สึกดีๆกันไว้อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไปเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะให้นึกแต่สิ่งที่ดีการที่คบเจอกันคนคนใดคนหนึ่งแล้วอาจจะมาในรูปแบบที่เป็นเวรกรรมหรือว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีหรืออาจจะมาแค่พบเจอแล้วก็จากลาก็ได้สิ่งที่หมอบอกแต่อาจจะไม่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันเนาะไม่เป็นไรค่ะมันมีทั้งพลังงานด้านความสุขความทุกข์หรือว่าเขามาแล้วจากไปมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะขอให้คุณเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ หรือบางคนบางกรณีอาจจะรู้สึกเสียใจในการจากลา แล้วอาจจะมีคำว่าจะใช้คำว่าชีวิตคู่หรือครอบครัวเขาแต่สุดท้ายนะคะอาจจะต้องมาเสียลูกไปอะไรลักษณะประมาณนี้กระทันหันหรืออาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนาะสิ่งที่หมอบอกไม่เป็นไรเนาะขอให้มีพลังงานด้านที่ดีที่ใช่ถ้าเกิดใครพร้อมจะมีน้องมีลูกหรือใครที่เคยเสียไปแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรทำบุญทำทานให้น้องไปแล้วก็คุณก็โฟกัสตัวเองใหม่นะคะเริ่มใหม่ก็ได้นะคะในการมีน้องใจเย็นๆเนาะโอกาสเรามีได้เสมอค่ะขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามามาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะคะในช่วงนี้ตัวคุณเองอาจจะเก็บตัวอยู่เงียบๆซะมากกว่ายังไม่พร้อมจะมีใครชั่วโมงนี้ตอนนี้รู้สึกว่ารักอิสระมากขึ้นกินเที่ยวนะคะหรือสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนดีกว่ามีความสุขมากกว่าหรือบางคนบางกรณีเขาอาจจะมีการที่เข้ามาจีบเราแต่เราไม่เปิดใจก็ได้เพราะรู้สึกว่าพลังงานของคนที่โสดในวันนี้ของคนที่เกิดในเดือน สิงหาเนี่ยคุณยังไม่มีความพร้อมที่อยากจะมีใครจริงๆ แล้วคุณรักตัวเองมากขึ้นก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือบางทีแบบเข้ามาจีบเรา50-50ยังไม่ชัวร์แล้วเรารู้สึกยังกักอยู่ก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะไม่รับพลังงานด้านตรงนี้ไปอันไหนที่ไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งไว้นะตรงนี้ แต่คุณก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอสิ่งที่หมอบอก ถ้าเรายังไม่พร้อมจะมีใครแล้วเรารู้สึกยังลืมคนเก่าสถานะเดิมสิ่งเดิมๆเก่าๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะยิวใจตัวเองรักตัวเองโฟกัสเรื่องการงานการเงินเป็นหลัก แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเพราะความรักพลังงานด้านที่ดีมันเข้ามาหาเราได้เสมอ แต่เพียงแต่เราก็ต้องรักตัวเอง เราก็ต้องเป็นคนดีในเวอร์ชั่นที่เป็นเราเช่นกันนะคะ อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันหนักเกินไปปล่อยวางบ้าง อันไหนที่มันเบาได้ก็เขาเรียกนะทำให้ตัวเองให้มีความสุขอย่าไปจมทุกข์อยู่นาน เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะไม่มีอะไรดีขึ้นเวลามันอาจเป็นเครื่องเยียวยาคุณได้ แต่บางครั้งก็ต้องออกไปเที่ยวไปพบปะไปเจอผู้คนมั่งหรือว่าไปทำกิจกรรมตัวเองมั่งชอบออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์วิ่งสวนสาธารณะหรือฟังเพลงดูหนังนะคะ หรือปาร์ตี้บ้างกับเพื่อนบ้างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปบ่อยแต่ไปให้มันคลาย relax ความรู้สึกตัวเองก็ดีเช่นกันนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะไม่รับพลังงานด้านตรงนี้ไปพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ แล้วก็ขอให้คุณนะคะ มีความสุขอยู่กับปัจจุบันให้ได้ รักตัวเองให้เป็นนะคะ ไม่ต้องไปวิ่งตามไขว่คว้าหาความรักจากใคร คนที่ใช่มันจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม บางทีต่อให้คุณอยู่เฉยๆอะในโลกโซเชียลออนไลน์มันก็เข้ามาได้ สิ่งที่หมอบอกนะคะหรือว่าต่อบางทีความรักมันอาจจะวิ่งเข้ามาชนคุณสักวันหนึ่งก็ได้ ถ้าคุณพร้อมจะมีความรักนะคะอ่ะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความรักที่ดี พลังงานด้านที่ใช่ แล้วก็เจอคนรักที่ดีศีลเสมอกันนะคะ ได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศเลยนะคะ มีความสุขในเวอร์ชั่นที่เป็นเราดีที่สุดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ